สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง หลังจากที่ปล่อยเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ติด 6 มาแรงนะครับพี่น้อง ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ 240,000 นะครับ หน้าบ้านนะครับพี่น้อง นี่เป็นเพียงแค่หน้าบ้านนะครับ แต่หลังบ้านมันสิไหลไปกว่านี้นะครับพี่น้อง ช่วยกันดันช่วยกันแชร์นะครับพี่น้อง เอิ้นฮักนางเอกน้อย มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งมีงานรับเชิญนะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าศรีสะเกษนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ซอยกันดันซอยกันแชร์ครับพี่น้อง ให้ติดหนึ่งมาแรงให้ได้นะครับพี่น้อง มื้อหนึ่ง 1 ล้านวิวไปเลยนะครับ หรือ 2 ล้านวิวไปเลยก็ได้นะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยครับพี่น้อง ดันๆ นะครับ ตอนนี้ยอดวิวเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ไหลเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง คาดว่ามื้อแลงนี้น่าสิไหลอย่างแรงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าพี่น้องเฮาเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นะครับ ซอยกันดันซอยกันแชร์ครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง อันดับหนึ่งมาแรงอยู่บ่ไกลนะครับพี่น้อง ดันๆ ครับ